สวัสดีครับ สิ่งที่คาดว่าจะเป็นไปตามเดิมนะที่ผมไปสำรวจปราสาทเขมรทุกที่นะ คือต้นตะโกเพื่อนๆนี่ไง ต้นตะโก ทุกที่ครับและที่นี่มันจะใหญ่มากเลยนะเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้ มันไม่ใช่ธรรมดานะอันนี้ผมยืนอยู่บนคานบารายแล้วนะทางด้านทิศใต้นะครับ เทียบกับฝ่ามือผมนะ ใหญ่ไหม เราจะเดิน เวียนขวานะครับ เดี๋ยวดูสถานการณ์หน่อยดิถ้าแดดออกเราจะวิ่งเลย <laughs> อยากเดินตากแดดบ้าง และอันนั้นนะผมคาดว่าน่าจะเป็น บารายที่อยู่ตรงกลางบารายอีกทีนะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเดินเวียนขวานะรีบๆเดินดีกว่า เนี่ยคันบาราย จะกว้างเหลือเท่านี้นะแต่ก่อนน่าจะสูงแล้วก็ กว้างกว่านี้แหละเพราะว่าเท่าที่ผมสัมภาษณ์ดูนะ ตามที่ต่างๆที่ผมไปก็คือแต่ก่อนมันจะเป็นลักษณะคลื่นนะครับเป็นเนินคลื่นนะ แล้วเขาก็ปรับ อีกทีในยุคหลังที่มันมีรถไถครับ อันนี้ผมถ่ายดูนะ เราอยู่กลางทุ่งนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสังคมมนุษย์ได้นะครับ มีคนอยู่ทุกที่เลย มีมอเตอร์ไซค์มีคนเลี้ยงวัวมีคนหา สัตว์นะครับ เพราะว่า คนมันเยอะน่ะ นี่ผมเดินมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือนะ นั่นๆเสียงหมาเห่า เนี่ยเลี้ยวละเลี้ยวแล้วครับ ทางทิศเหนือนะ พอไปถึงข้างหน้าแล้วนะเราจะเลี้ยวเข้าไปดู เกาะกลางบารายเลยครับ นี่ไงคันบารายที่สูง ช่วงนี้จะเหลือมันจะสูงอยู่นะ นี่ครับ โอ้ยมีแต่การตัดการเผาครับ อ๋อนั่นไงมีคนขุดปูอยู่ตรงนั้นด้วย เห็นแต่เสียงมัน กระดุกกระดิก เดี๋ยวเราไปดู เกาะกลางบารายก่อนเนาะ เขาล้อมลวดหนามเอาไว้ด้วยนะเกาะกลางบารายอ่ะ มีเสียงหมาเห่าสงสัยหมาคนขุดปูครับ ดินมันแห้งหมดเลยมัน มองอะไรที่สะท้อนแสงไม่ได้เลยนะไม่มีน้ำฝนครับ ถ้าคนขุดปูตรงนั้นยังอยู่เดี๋ยวไปสัมภาษณ์แกสักหน่อย นี่ทางเข้าเกาะกลางบาราย มีแต่ลวดหนามครับ เป็นอย่างนี้นะขุดลอกแล้ว เฮ้ยอย่าเดินไปเลยมันมีแต่ต้นในนี้ติดเสื้อเต็มเลย พอละรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้จบ ออกไปหาคนขุดปูดีกว่า อันนี้นะครับคือคันดินของบารายชั้นในนะ เหลือเป็นอย่างนี้ มันก็ยังสูงอยู่นะ ทุ่งตรงนี้นะครับมันจะต่อเนื่องกับทุ่งที่ผมไปสำรวจเมื่อคลิปที่แล้วนะ เห็นไหมลักษณะบารายจะคล้ายกันนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเก้าองศาแล้วจะมีบารายตรงกลาง อันเล็กครับเป็นคันดินข้างในที่ ให้เดี๋ยวดูหน่อยดิเผื่อเจออะไรบ้าง นี่นะครับ เวิ้งว้างอย่างนี้แหละ แล้วก็เป็นคันบารายใหญ่ ออกมาทางนี้ นั่นไง เห็นแต่เสียมโผล่มาเฮ้ยเจอแล้วนี่ไงกระเบื้อง เศษภาชนะโบราณ เอ้ยเดี๋ยวกระเป๋าหล่นอย่าเพิ่ง นี่ไง นี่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  อันนี้ภาชนะใส่น้ำ นี่ลายมัน โอ้ thank you เก็บไว้ก่อน ไว้ดู ต้องเป็นหมาเห่าผมนี่แหละ หมาเห่าเต็มเลย ยายสวัสดีครับ หมาเห่าหยุดได้แล้ว <laughs> คุณยายสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับ ผมมาสำรวจเมืองโบราณนะครับตรงนี้มันเป็นบึงโบราณใช่ไหมครับ
ไม่รู้เลยจ้ะ
ครับ ใช่หนองเก่าไหมนั่นน่ะ
จ้าจ้าน้องเก่าจ้า
แต่ก่อนมันเป็นมันเป็นคันดินสูงกว่านี้มากใช่ไหมครับ
ค่ะ ดินสูงกว่านี้
ที่เป็นทุ่งนานะครับ มันแต่ก่อนมันเป็นบึงใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อแล้วมันมีคันดินรอบ
จ้า
มันจะมีคันดินสูงแล้วเขามาปรับให้มันเตี้ยทีหลังใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ มาหยุดหยุดเสียงดังมากเลยหยุดหยุด
อืม พูด มั้ย
คุณยายแล้วไอ้รอบๆนี้มันจะมีพวกเศษไหแตกด้วยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นที่อยู่คนโบราณใช่ไหม รอบบึงโบราณนี่น่ะ
อ๋อแต่ก่อนได้ยินอยู่จ้ะ
ครับแถวนี้มันมีพวกซากปราสาทโบราณไหมครับคุณยายที่มีพวกเศษอิฐเศษหินสี่เหลี่ยมอ่ะมีไหมครับ
อ๋ออันนี้ยายไม่เคยเห็นจ้ะ
อ๋อไม่เคยเห็นแสดงว่ามีเฉพาะเศษอ่าไหแตกกระเบื้องแตกรอบๆหนองน้ำนี่เนาะ
อันนี้ยายก็ไม่เคยรู้นี่
ครับ
เคยได้ยินอยู่
ครับ
สมัยก่อนยายตาทวดแต่ก่อนเขาเคยคุยกันจ้ะ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าดีจ้า
ครับผม หยุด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  <laughs> แต่ว่าเจอภาชนะเมื่อกี้ใช่แล้วแหละ ถึงไม่เจอก็ใช่นะ โอเคเดินในทุ่งนากับมันร่ม อันนี้ผมอยู่ในบารายนะ ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือมุมที่หักนะครับหักมุมไปทางที่เหนือนะเราจะเดินไปตรงนู้น เพื่อจะเจออะไร ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือในบารายนะ บารายนี่จะเป็นบารายขนาดเล็กนะไม่ใหญ่นะ แล้วก็อันนั้น ก็คือบารายชั้นในทีนะครับ ซึ่งผมสันนิษฐานจากคลิปที่แล้วว่าจะเหมือนปราสาทแม่บุญตะวันตกครับคือวัดพระนารายณ์ครับวัดพระวิษณุ นี่แหละอยู่ข้างในอาจจะเป็นเหมือนกับหอพระไตรปิฎกครับที่อยู่กลางน้ำน่ะ โบราณน่าจะเป็นปราสาทไม้แต่ก่อนนะ อยู่ข้างในผมเชื่อว่าตอนที่ขุดลอก สระข้างในเนี่ยน่าจะเจออะไรบ้างแหละของที่มันผุพังแล้วหล่นลงไปนะเนี่ย มีแต่พยับแดดนะครับแล้วก็ความเบื้องว้าง ของทุ่ง นาแล้วก็ตัดกับท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เนินใบไม้ แล้วผมเดินไปดูเศษเครื่องปั้นดินเผาที่แตกจุดที่ผมเจอเมื่อกี้ก่อนนะเผื่อ เผื่อเจออะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นเนินธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะเดินลัดไปเลยดีกว่า ลัดไปทางโน้นนะ ลัดที่เดินมามันร่ม เพราะว่าถ้าตรงนั้นมีเครื่องปั้นดินเผา ที่ผมเจอเมื่อกี้ก็อาจจะเป็น ทางลงหลักในสมัยก่อนนะครับที่เขามา เอาน้ำนะครับหรือว่ามาวัดกลางน้ำนะ สมัยก่อนก็มีความเป็นไปได้ว่าจะอยู่กลางชุมชนเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแหล่งน้ำแล้วก็เป็นวัดด้วยไงเป็นวัดในตัว นี่จุดที่ผมเจอเมื่อกี้อยู่ตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ ดินเป็นฝุ่นหมดแล้วแล้วมันดูยากมากเลย โอเคเจอชิ้นเดียวก็เจอชิ้นเดียวครับ อย่างน้อยก็ได้ เป็นหลักฐานพยานนะ ว่ามันเคยมีชุมชนอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัดโบราณเดิมแหละ แล้วก็เป็นสระของวัดเนี่ยแล้วก็มาขุดลอกทีหลัง เพราะฉะนั้นวัด พราหมณ์นะครับวัดพระวิษณุก็อยู่ตรงนี้แหละวัดที่เป็นอาคารไม้นะที่คนอยู่นะ ก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยอยู่ทางด้านทิศใต้ ของบารายอันนี้คือบารายก็คือประกอบพิธีกรรมตรงนี้ นักบวชก็อยู่ที่ผมเดินนี้ ที่บางๆแต่ว่าก็จะเห็นโคกหนองนาเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเดินไปหาใน บารายอีกรอบดิเดี๋ยวเจอ เจอหนึ่งชิ้นแล้วมันก็อยากเจอชิ้นที่สองครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินไปถามคุณลุงที่เลี้ยงวัวคนนู้นดีกว่า แก แกต้อนวัวมาแถวนี้ ขนาดที่ที่ควายนอนเล่นนะยังแข็งเลยอ่ะ ไอ้เนี่ยอากาศมันแรงอ่ะ เมื่อกี้เศษเครื่องปั้นดินเผานะครับ ก็เจอตรงนี้แหละแบบเนื้อแกร่งนะ แต่มาเดินหาอีกก็ไม่เจอนะ มันหน้าแล้งมันหายากอะมีแต่ฝุ่น ถ้าเป็นหน้าฝนนะมันสะสะท้อนแสงได้ พูดพูดไปนี่เสียงมันพันกันนะ พูดไปพูดมาพูดไม่ชัดเฉยเลย วิ่งเลยดีกว่า ตรงนี้มันเป็นหนองโบราณใช่ไหมครับ
ใช่มั้งครับผมก็ไม่แน่ใจนะ
ใช่ไหมแต่ก่อนมันมีพวกต้นกกใช่ไหมครับ
ผมเกิดไม่ทันนะ
เกิดไม่ทันใช่ไหมครับตอนพี่เกิดมามันเป็นยังไงแล้วครับ
เออมันก็จะเป็น ทุ่งนานี่แหละแต่มีตรงนี้มันเป็นป่าอยู่
ป่าแบบไหนครับ
ป่าลักษณะคล้ายๆนี่แหละ
มันก็จะมีคันดินรอบใช่ไหม
ครับครับ
คันดินจะเป็นลักษณะเหมือนภูเขาเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจนะ
แล้วพี่เจอพวกเศษไหแตกอะไรบ้างไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ ผมไม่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 เคยได้ยินข่าวว่าใครเจออะไร
ครับ อืมโอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ไปกลับครับ เฮ้ยวิ่งดีกว่า เฮ้ยวัวสวัสดี ไม่ต้องกลัวนะ ดูดิ ใช่ไหม ใช่อันนี้ปากภาชนะนี่ไง เนี่ยปากภาชนะปากหม้อเนี่ย เจอเฉยเลย อันนี้ข้างในมันนะ นี่ปากหม้อ ดูดิ เฮ้ย แปลกดีนะไม่มีใครรู้เรื่องแต่ ผมรู้เรื่องครับ สื่อสารเข้าใจเลยเดินมาเจอปากหม้อครับ นี่ไงเศษเครื่องปั้นดินเผา ที่มันละเอียดนะไอ้ปากหม้อที่ผมเจอเมื่อกี้นะ แต่เนี่ยเศษเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเล็กๆเนี่ย เนี่ย นี่ไง กลุ่มของมันฮะ ใช่แล้วใช่แล้ว นี่เจอเต็มเลยเอ้ย นี่ไง เศษเครื่องปั้น เนี่ย นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงเอ้ยเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บที่มอเตอร์ไซค์แล้วมาทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วนี่ไง นี่ไงภาชนะ นี่หม้อโบราณ เฮ้ย ไอ้ถนนนี้มันต้องเป็นถนนโบราณเลยเนี่ยเพราะมันตรง มาตามคันบารายเลยเนี่ย เรากระเป๋าไปเก็บก่อนเดี๋ยวผมมาเดินแบบอิสระครับนี่ไงเต็มเลย ไอ้เนี่ยหม้อโบราณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กระเป๋าไปเก็บก่อน เต็มเลยครับ ไม่มีใครเคยเห็นอะไรครับ แต่ผมมาเห็นเต็มเลย เออเออนี่นี่นี่เต็มเลย นี่ นี่ เต็มเลย เศษ อันนี้ปากหม้ออีกแล้วมันมันแข็งเลย อันนี้อันนี้ใช่เลยตัวปากหม้อ ตัวมันแหลกละเอียดแล้ว อ๋อนั่นก็มาใช่ นั่นก็ใช่ เห็นไหมละเอียดหมดเลย นี่แหละ ผมสันนิษฐานถูกต้องเนี่ยพราหมณ์อยู่ตรงนี้แหละขวามือผมเนี่ยครับ ทิศใต้ของบาราย เป็นวัดโบราณนะแล้วชุมชนก็อยู่รอบนี่แหละ อันนี้แบบบางนะ อันนี้แบบพวกใส่เครื่องที่ป่นแล้วอะ พวกเครื่องปรุงพวกพริกพวกอะไรเนี่ย มันจะบาง แต่ยังไม่เจอเครื่องเคลือบนะเจอแต่ ดินเผา ทั่วๆไป ถนนโบราณนะครับเข้ามาในบารายโบราณนะ วัด ที่พราหมณ์อยู่นะวัดพระวิษณุอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวอาคารที่เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพมาอยู่ตรงกลาง บารายนี่แหละเพราะว่าเนี่ยนี่เจอเครื่องปั้นดินเผาเต็มเลย ใช่แหละ เนี่ยมันกระจายกระจายไปทั่วเลย นี่ แต่ยังไม่เจอแบบเคลือบนะ เจอแบบไม่เคลือบ แสดงว่า มันโดนป่นมาจนเละเลยนะมันคือไม่มีใครรู้เรื่องนี้มานานนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆนะ โอเคตรงนี้เท่านี้แหละ หาไปก็จะเจอแต่ของเท่านี้แหละ ไปไปดูที่อื่นต่อดีกว่า มันกลัวมนุษย์ครับ เห็นไหมมนุษย์ใจร้ายกับมัน มันเลยกลัว <laughs> อ่าเชิญครับวัวครับ วัวพระศิวะ เมื่อพันห้าร้อยปีที่แล้ว ที่ผมสันนิษฐานว่าเป็นวัดพระนารายณ์ใช่ไหมเนี่ยมีวัว ฮินดูครับก็ยังเดินเหมือนเดิม หนึ่งพันห้าร้อย ปีไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ทำเรื่องเดิมๆมนุษย์ทำเรื่องเดิมๆ ไม่รู้ว่าผมมาทำเรื่องเดิมๆได้ไหมเนี่ย <laughs> เดินเก็บของเนี่ย เราคือคนเดินเก็บของครับ ถ้าแต่ก่อนมันเป็นโคกแล้วมีเครื่องปั้นมีชุมชนนะเขาไถปรับขนาดนี้ก็ไม่เหลือแล้วผมไม่ ไม่ต้องไปเดินทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่มีแล้วไปกับหน้าดินหมดแล้ว เฮ้ยเราหมุน หมุนทำไมตรงนี้ด้านหน้าเลยมาแล้วมาใกล้ผมแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วมาตรงกลางเลยเออหมุนตรงกลางตัวข้าพเจ้าเลยนี่ไง หมุนเลยครับอ้าวไปแล้วไปที่มอเตอร์ไซค์ เฮ้ยลมเทพเจ้าครับ นี่ไง อย่างใหญ่เลย นี่ภาชนะ โบราณ โอ้ยลมเมื่อกี้เป็นลมเทพเจ้าครับ คามิคาเซมาพัดให้ผมเห็นเนี่ยพวกของพวกนี้ อาริงาโตะ อาริงาโตะก็ไซมาชิตะ เฮ้ยวัวขอโทษขอโทษขอโทษเมื่อกี้เดินไม่ได้ดูแล้วเดินชนวัว วัวเดินชนหรือเดินชนวัวครับ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าผมควรจะหยุดได้แล้วเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปต้นมะขามเลยสิ ต้นมะขามจ๋า เธอมีอะไร นี่ไงเครื่องปั้นดินเผานี่ไงเศษกระเบื้อง นี่ไงเจออีกแล้วเต็มเลย แล้วทำไมเราจะต้องเดินเก็บด้วยเราเยอะแยะไปหมดเลยนี่ไงปากหม้อแบบคลื่น อันนี้ คนละชิ้นนะ เฮ้ย คิดว่าผีครับไม่ใช่ครับวัวครับเสียงวัวครับอันนี้อยู่นานไม่ได้นะมดแดงมันเยอะ นี่ไงหินทรายใช่แล้วเคยมีวัดโบราณอยู่ที่นี่นี่ปราสาทเจอจนได้ครับหินโบราณนี่ไงอันนี้หินทราย แต่มันมีรอยเครื่องมือมนุษย์สกัดด้วยนะหินโบราณแน่นอนเนี่ยเจอตรงนี้แหละ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ชิ้นส่วนของอาคารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ มีกระจกนี่ไงมีเทวดาอยู่ในต้นไม้ แล้วก็หินสามเหลี่ยมแต่มันเป็นสามเหลี่ยมเล็กนะเป็นหินบอกทิศที่ผมชอบเจอทุกที่อะ โบราณสถานอะขอบคุณท่านลูกเทวดานะไม่รบกวนแล้วดูลุงน้องกัดผมเต็มเลย โอเคอาริงาโตะ อ้าวมีอีกแล้วนั่นไงผ้าเจ็ดสี มีไหมหินโบราณ มีไหม ด้านหลังของผมนี่คือบารายใหญ่นะวัดพระวิษณุ แล้วผมก็เห็นทางด้านทิศใต้นะครับก็มีแนวคันดินโบราณเหมือนกันเดี๋ยวเดินสำรวจดูว่าจะเจอ เศษเครื่องปั้นไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของคันดินสระเนี่ย แล้วก็เชื่อมกับบารายใหญ่นะ อันนี้ผมสันนิษฐานจากสายตานะ เมื่อกี้ที่ผมพูดเรื่องวัดของนักบวชนะครับอันนั้นใช่ไหมเนี่ยสระ อันนั้นอ่ะแต่อันนี้ก็ใช่แต่ว่าผมคาดว่าน่าจะเป็นของชุมชน ดูสิ มีเศษเครื่องปั้นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเราดูเรา ดูยากเลยนะเพราะว่าเขาตักดินหน้ามันออกไปแล้วอะ เหลือแต่อย่างนี้แหละ มีไหมเออเจอแล้วนั่นไง นี่ไง นี่ ยังไม่เจอเคลือบนะไปเจอแบบไม่เคลือบนี่ไงเต็มเลย นี่ นี่ไง มีแต่แบบลักษณะหม้อ มันอยู่ข้างสายนี่รอยวัวควายลงนะดินมัน ตลิ่งมันพังนี่ไงเจอเต็มเลย นี่อันนี้แบบบาง เนี่ย บางแล้วก็มีลายข้างบนอันนี้ปากหม้อ บางปริ๊ดเลย ใช่เลยที่ผมสันนิษฐานว่าอันนี้คันดินโบราณ ไม่ผิดครับ ไม่ผิดแน่นอน เฮ้ยเจออีกแล้วนั่นไง เฮ้ยเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ยปลา ปลากระโดด เอ้านี่ไง อันนี้กระถางไฟไม่แกร่ง เฮ้ย เฮ้ยนี่ก้นยังใหญ่เลย นี่ไงโอ่ง เฮ้ย อันนี้ไฟแกร่งนะ ใหญ่เลย เยอะแยะไปหมดเลยชิ้นเล็กๆอ่ะ เฮ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่อยู่นะผมดีใจมากเลยแล้วมันมีกรวดผสมอยู่ในเนื้อดินเหนียวด้วยนี่ไง ลักษณะแบบงานรอบๆพนมรุ้งอ่ะมันจะแนวนี้แหละ เพื่อให้ภาชนะดินเผาแข็งแกร่งครับ กรวดผสมอยู่เยอะเลย แต่อันนี้จะเป็นงานแบบ งานไม่ใช่แบบงานช่างหลวงนะเป็นงานแบบชาวบ้านนะครับ มันไม่ประณีตขนาดงานช่างหลวงอ่ะ ผมชอบดู ชอบดูลายนิ้วมือเขานะถ้ามีนะแต่มันไม่ได้มีกันได้ง่ายๆนะเวลาเผาแล้วมันจะหายไป ชิ้นใหญ่นี่ก้นมัน อันนี้แบบไฟไม่แกร่ง อันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะแกร่งอะไรมากนะแต่แกร่งกว่าสีนี้อะ stoneware อันนี้ earthenware เฮ้ย อย่าดูถูกนะบารายเล็กแค่นี้แต่มี อะไรให้เราศึกษาเต็ม เฮ้ยข้างในนี่ก็มีครับ นี่ไง ถ้าเราประเมินจากภูมิศาสตร์ที่เหลืออยู่นะเราจะคิดว่ามันจะมีได้ยังไงนะครับ แต่ถ้าเราลองไปเปรียบเทียบกับพีระมิดแห่งกีซ่านะครับ ก็อยู่กลางทะเลทรายใช่ไหมแต่ก่อนพีระมิดไม่ได้อยู่กลางทะเลทรายนะพีระมิดอยู่กลางป่านะ ที่อียิปต์อ่ะก็เขาเจอพวกคาร์บอนนะครับหลักฐานที่เคยบ่งชี้ว่ามีต้นไม้มีป่าไม้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยปัจจุบันนี้เราจะดูว่า เฮ้ยมันจะมีชุมชนอยู่ได้ยังไงเนี่ย แต่ก่อนมันมีเห็นไหมก็หลักฐานเครื่องใช้ของเขาอยู่เต็มเลย อันนี้แค่ผมสำรวจแบบหยาบๆแป๊บเดียวนะยังเจอขนาดนี้นะถ้า แต่ก่อนคงมีการเอาเครื่องค้นหาวัตถุระเบิดมาหาจริงๆแหละนะมาหาสมบัติไปขายแหละยุค เมื่อประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่แล้วอ่ะ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้วอ่ะ ยุคที่อุปกรณ์ที่ได้มาได้มาฟรีๆครับจากอเมริกานะยุคสงครามเวียดนามอ่ะ แล้วก็แอบเอามาหาสมบัติกันอ่ะ ที่นี่แหละที่อีสานอ่ะ จริงๆก็หาทั่วประเทศนั่นแหละไม่ใช่ว่าจะหาที่อีสานอย่างเดียวหรอกเพราะว่าเมืองโบราณก็มีอยู่ทั่วเนี่ยเขาที่เขาเรียกสุวรรณภูมินะ ภูมิภาคแถบนี้อินโดไชน่าแล้วขึ้นไปทางยุนหนันน่ะ พอเป็นยุนหนันมันก็เป็นอีกอีกอาณาจักรหนึ่งนะเป็นน่านเจ้าเป็นอะไรแล้ว อ่าโอเควันนี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็เดินแล้วเดินให้มันรอบสิ ตอนแรกว่าจะเดินเท่านี้แหละ นี่ อันนี้มันจะรอยขาควายลงนะ มันลงแล้วมันก็แบบพัง ตลิ่งพัง เฮ้ย เต็มเลย เห็นไหมเราอยู่รอบอยู่รอบบารายเนี่ยพวกเครื่องปั้นดินเผาอะ ใช่แหละวัดเอ้ยนี่ไงสีดำเนี่ยที่ใช้ในโบราณสถานน่ะนี่ไง พวกภาชนะสีดำ ใช่เลย ตรงนี้เป็นพวกชนชั้นนักบวชอยู่พวกพราหมณ์ สันนิษฐานนะอาจจะเป็นชาวบ้านก็ได้ เต็มไปหมดเลยไม่อยากเก็บอีกแล้วมันเยอะเกิน ตามพื้น นี่อีกแล้วเอ้ย จะหยิบก็ไม่ได้เนาะจะไม่หยิบก็ไม่ได้ มันเยอะ มันเยอะ โอเค ทำเป็นไม่เห็นบ้างดีกว่า ถ้าเห็นมันก็จะเห็นเยอะแยะ นี่นะผมแพนกล้องไปทางทิศตะวันออกของบารายบารายทางนู้นนั่นต้นมะขามที่ผมเจอหิน หินปราสาทนะครับ นี่ เต็มไปหมดเลย เห็นไหมอันนี้ด้านใน ด้านนอก <laughs> ขอบคุณมากเทพเจ้า เฮ้ย เต็มไปหมดเลย อันนี้สีดำนี่ใช้ในปราสาท เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงเคลือบอันนี้เครื่องเคลือบ อันนี้สีเปลือกแตงกวานี่ไงอันนี้ก้นมันก้นถ้วยมันนี่ไง สวยไหม โอ้ย ที่หวังว่าจะได้เครื่องเคลือบได้จนได้ครับ อันนี้เคลือบเจอชิ้นเดียว เราจะออกจากบารายก็คือทะเลสาบ ของพระวิษณุแล้วนะครับก็คือ ทะเลสาบที่อยู่รอบเขาพระสุเมรุอ่ะ อันนั้นก็คือเขาพระสุเมรุนะครับที่มีมหาสมุทรทั้งสี่ล้อมรอบอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็เทพเจ้าก็อยู่ที่ภูเขานะครับมีพระศิวะอยู่บนสุดใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือทะเลน้ำนมผมยืนอยู่ในทะเลน้ำนมนะ <laughs> วันนี้นะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ ขอบคุณ ที่ชม